สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Channel Tarot Augur นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นของชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะ รับชมได้นะคะ ก็มาดูกันค่ะนะคะ ทุกคนว่าพลังงานดวงของคุณเนี่ยนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นการต้อนรับตรุษจีนด้วยนะคะเนาะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่แบบสดใส <laughs> นะคะ รื่นเริงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเริ่มเข้าสู่การทำนายดวงกันเลยนะคะ มาเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Knave of Chalice นะคะ ต่อมานะคะ Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญ นะคะ สองดาบ Two of Swords นะคะ เป็น Nine of Pentacles นะ สิบถ้วย Ten of Cups Ten of Chalice นะคะ อ่า The Devil นะ ว้าวุ่นใจจังเลยชาวราศีมีนนะ เรื่องคู่ครองเรื่องของความรักเนาะ นะคะ ดูคุณค่อนข้างวิตกกังวลเหมือนกัน Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า นะคะ อ่า Nine of Swords นะคะ เก้าดาบนะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ แล้วก็สุดท้ายของคุณ เป็นพลังงานของไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็ในนี้นะคะ ในพื้นชะตาของคุณเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไพ่สำรับอื่นๆนะคะ เอ่อ อ้อมมองว่าตัวคุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เอ่อ จะมีพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ มาเกี่ยวข้องด้วย แต่เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ใน ในด้านของสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่คุณมีการเคารพศรัทธากราบไหว้ นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานแห่งผลบุญกุศลที่กำลังจะจูงมือคุณไปในเส้นทางที่ควรจะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ในจากพื้นดวงที่เปิดขึ้นมานะคะ คุณชีวิตที่ผ่านมาของคุณไม่ได้แย่อะไรเลยนะคะ Nine of Pentacles แล้วก็ Ten of Chalice สิบถ้วย คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องราวทุกข์ร้อนใจอะไรเลยนะคะ ก็เป็นไปตามปกตินะคะ มีความรักใคร่กันดีกับคนในครอบครัวนะคะ เป็นความปองดองสามัคคี หรือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ อาจจะมีคนชื่นชมคุณนะคะ พูดถึงคุณสรรเสริญคุณนะคะ ใน ในเรื่องของความน่ารัก ในเรื่องของการวางตัวของคุณ คุณค่อนข้างจะเป็นคนใจดีนะคะ ใจดีรักครอบครัวมากๆนะคะ แต่ณปัจจุบันอ้อมมองว่ามันเหมือนมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น หรือกระแสข่าวอะไรบางอย่างที่มันมาถึงหูของคุณ แล้วทำให้คุณวิตกกังวลกับเรื่องของอนาคตว่าสิ่งนั้นอ่ะมันจะทำให้คุณเกิดความเสียหายในชีวิตหรือเปล่า คุณค่อนข้างกลัวในเรื่องของการถูกบีบบังคับ นะคะ เหมือนกลัวว่าจะมีใครมาบังคับคุณหรือว่าอาจจะต้องไปเจอเงื่อนไขอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ มันเป็นสิ่งที่คุณค่อนข้างกลัวไปล่วงหน้านะคะอ่าในตอนนี้นะคะ คุณน่าจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะในเรื่องของการเร่งสร้างนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างการเงินฐานะกันตัวเองขึ้นมานะคะมีอุปสรรคอยู่เหมือนกันคุณค่อนข้างคิดมากอาจจะเป็นอุปสรรคของคนในบ้านที่บ้านในครอบครัวเกี่ยวข้องกับสถานที่บ้านนะคะที่ค่อนข้างร้อนนะคะร้อนในที่นี้หมายถึงว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีความสุขนะคะพยายามอยู่ในจุดของการแก้ไขปัญหาก็ได้ในใจของคุณตอนนี้ความรู้สึกของชาวราศีเมษตอนนี้นะคะคุณไม่ได้อยากมีอะไรที่มันหวือหวาในชีวิตคุณอยากใช้ชีวิตไปอย่างปกติราบรื่นไม่อยากมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากมายนักนะคะเนาะ ฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ มองว่าสถานสถานการณ์ทุกอย่างมันยังคงเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง นะคะยังเป็นไปในด้านที่ดีในเรื่องของความสงบนะคะสันโดษนะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของการกระทบใจบ้างนะคะซึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุม control ได้เป็นในเรื่องของคู่ครองมือที่สามหรือเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในที่มันเหนืออำนาจของคุณในการควบคุม control แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุดที่ตัวคุณอะ เลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะปิดหูปิดตานะคะไม่รับความ toxic นะคะไม่คิดอะไรล่วงหน้าเกินไปเพื่อลดความเครียดในชีวิตของคุณนะคะเรามาดูกันในด้านของดวงการงานนะคะการงานของคุณเน่ะเป็นยังไงนะคะ หลายท่านน่าจะทำงานเรื่องของ finance การเงิน นะคะเป็นฝ่ายเอกสารบัญชีการเงินฝ่ายธนาคารนะนะคะ หรือว่าเป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับการให้การบริการนะคะ service ลูกค้า customer service นะคะพวกนี้ซึ่งการทำงานของคุณค่อนข้างมีความสุขนะคะก็คือเป็นไปตามปกติอย่างราบรื่นเลยนะคะคุณค่อนข้างจะรู้สึก happy กับบรรยากาศในการทำงานนะคะอันนี้พูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนนะคะคุณรู้สึกว่า ปองดองกันดีมากๆนะคะทุกคนดู welcome คุณนะคะให้การช่วยเหลือกับคุณนะคะ support คุณไม่มีใครหักหลังอะไรคุณเลยนะคะแล้วณปัจจุบันคุณอาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งตัวคุณอะนะคะอาจจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในเรื่องงานซึ่งงานนี้อาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะคะสำหรับชาวราศีมีนเป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ที่มันมีความซับซ้อนนะคะมีปัญหาเยอะจะต้องติดต่อประสานงานกับหลายฝ่ายหลายทีมหลายคนแล้วเหมือนจับปูใส่กระด้งนะคะพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะคะอ่ะอาจจะถูกกลั่นแกล้งในขณะที่คุณกำลังปฏิบัติการกำลังทำงานอยู่นะคะมันจะเป็นจุดที่ตัวคุณ ค่อนข้างเหมือน คุณเหนื่อยอะนะคะคุณวิตกกังวลมากๆคุณกลัวว่าคุณจะไปต่อไม่ได้คุณกลัวว่าคุณจะสูญเสียตำแหน่งที่คุณรักนะคะโอกาสสำคัญของคุณนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเอามองว่าอยากให้คุณทุ่มเทมีสมาธิในการทำงานใช้ชีวิตของคุณโดยปกตินะคะคุณมีความรู้มากแค่ไหนคุณก็ทุ่มทุ่มเทลงไปกับการทำงานตรงนั้นนะคะในส่วนของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะให้เรามาระวังในเรื่องของการยุแย่ยุแยงตะแคงรั่วนะคะอาจจะมีคนคอยเสี้ยมคอยยุทำให้คุณจะต้องเข้าใจคนอื่นผิดแล้วต้องเกิดต้องเกิดการทะเลาะกันอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกโยนความผิดใส่คุณ นะคะทำให้คุณน่ะนะคะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานได้เช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่แนะนำนะคะจะทำให้สิ่งเดียวอ่ะเนี่ยจะเป็นคนช่วงชิงนะคะเป็นลักษณะของคนช่วงชิงขโมยตำแหน่งของคุณขโมยผลงานนะคะการโยนความผิดใส่คุณก็ได้นะคะ อ่า จะมีในเรื่องของการกอสซิบนะคะนินทานะคะพูดถึงคุณมีคนพูดถึงคุณนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของการปล่อยข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเอามองว่าอยากให้คุณทุ่มเทไปในเรื่องของการงานแล้วมีสมาธิกับการงานให้ได้มากที่สุดอ่ะแล้วคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะเพราะว่าดูพลังงานแล้วอ่ะคุณยังมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่แล้วก็ฟ้าเปิดสำหรับคุณแน่นอนนะคะคุณเป็นคนเก่งมากคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงซึ่งเจ้านายนะคะผู้บังคับบัญชาค่อนค่อนข้างชอบชื่นชอบคุณมากๆพอใจคุณมากๆนะคะในขณะที่เจ้านายพอใจคุณนะคะเพื่อนร่วมงานบางคนก็อาจจะไม่พอใจคุณนั่นแหละกับการที่คุณตกเป็นลูกรักเป็นคนที่ถูกรักจากเจ้านายนะคะก็เลยอาจจะมีความ ความแบบไม่พอใจกันนะคะ ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นยังไงนะคะ โอ้มองว่าทุกอย่างมันยังไม่ได้แย่นะคะคุณน่าจะได้รับมอบหมายงานสำคัญจริงๆเขาเล็งมาที่คุณแล้วอะเขาพุ่งเป้ามาที่คุณเขาส่องมาที่คุณแล้วนะคะ มองมาที่คุณนะตรงนี้อ้อมมองว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มองว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้จริงๆคนอื่นอะเหมือนคนที่บอกอะไรก็ไม่ค่อยฟังค่อนข้างจะมีความดื้อรั้นนะคะเพราะฉะนั้นเจ้านายนะคะเพ่งเล็งมาทางคุณนะแต่เป็นการเพ่งเล็งในทางที่ดีนะคะเนาะเป็นเป็นในแง่ของการมอบหมายงานสำคัญที่มันท้าทายกับชาวราศีมีนแต่ถ้าคุณทำได้นะบอกเลยคุณจะได้เป็นเก้าเหรียญหมายถึงว่าคุณอาจจะถูกอัพเงินเดือนได้โบนัสได้รับความดีความชอบนะคะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะแต่แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนคนคุณโดนฝืนใจอะค่ะโดนฝืนใจให้ทำโดยที่คุณก็ไม่อยากทำแบ่งรับแบ่งสู้แต่มันแลกกับผลประโยชน์เม็ดงามนะคะผลประโยชน์ที่ค่อนข้างคุ้มค่ากับคุณมากๆแลกกับความสุขสบายในชีวิตของคุณนะคะอืม หลายคนนะคะก็ เหมือน มันมีอะไรที่คุณต้องตัดสินใจเนาะในเรื่องของการงานนะคะมีอะไรที่คิดอยู่เหมือนกันสำหรับในจุดนี้อ้อมมองว่าตัวคุณอะอาจจะแบบเหมือนกลัว กลัวในเรื่องของอนาคตนะคะเดี๋ยวขอใช้ไพ่ อีกหนึ่งสำรับนะคะ เหมือนคุณไม่แน่ใจอะคาดเดาอะไรทุกอย่างคือแบบเต็มไปด้วยความหวาดระแวงความวิตกกังวลความกลัวนะคะ อ่ะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ดีทุกอย่างมันจะดีนะคะไม่ต้องกังวลนะทุกอย่างจะออกมาดีมากๆนะคะตรงนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรให้ขยี้เยอะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วคือมัน smooth อะค่ะนะคะขอแค่คุณมีสมาธิกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ใช้ชีวิตให้มีความสุขความดีก็จะปกป้องคุณนะคะถึงจะมีใครคอยยุแหย่คอยวางแผนในการกลั่นแกล้งคุณก็สุดท้ายเขาก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะคะก็อาจจะเจอ เขาอาจจะเจอเรื่องราวหลายๆแทนซะเองนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการเงินกันนะคะการเงินของชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้างนะคะก็ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นเหมือนหัวหน้าในครอบครัวนะคะหาเงินเพื่อเลี้ยงดูคนในครอบครัวให้ให้อยู่อย่างมีความสุขนะคะคุณไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการเงินนะในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างจะเป็นคนที่รู้จักเก็บเงินนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าบางคนเนี่ยโดนใครฉ้อโกงมาหรือเปล่า นะคะเหมือนโดนหักหลังเลยในเรื่องของการเงินเหมือนคุณกำลังตกที่นั่งลำบากนะคะหรืออาจจะมีคนที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะนะคะติดต่อทักมาหาคุณมาขอหยิบยืมเงินคุณก็ได้ซึ่งมันเป็นการยืมเงินคุณที่ไม่มี ความแน่นอนว่าเขาจะคืนเงินคุณได้เมื่อไหร่นะคะอาจจะว้าวุ่นใจนะคะซึ่งคนคนนี้อาจจะยืมเงินแล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอะตอนที่มาหาคุณอะบอกว่าลำบากนะคะแต่ที่ไหนได้คือใช้ชีวิตสบายมากกว่าเจ้าหนี้อีกนะคะเนาะในตรงนี้อาจจะเป็นหนี้หนี้ที่มันสูญเปล่าเหมือนกันนะคะการเงินให้พึงระมัดระวังนะคะในเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์นะคะยอดฮิตเลยนะคะทำงานกันทุกทุกช่องทางนะคะขยันกันมากนะคะ อ่าอย่าหลงกลอะไรง่ายๆนะคะไพ่สองดาบกับ The Devil อย่าหลงกลอะไรง่ายๆ อย่าเชื่อใครง่ายๆอะไรที่มันแปลกๆไม่ชอบมาพากลขอให้คุณตัดสายทิ้งเถอะนะคะเนาะมันมันแปลกๆอะนะคะอย่าให้ใครติดต่อคุณถึงคุณได้เข้าถึงคุณได้ง่ายนะคะเนาะแล้วก็ถ้าบางคนโดนในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะอ่าข่มขู่ในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆคุณน่าจะมีเกณฑ์ได้เงินคืนนะคะแม้แต่ว่ามันเป็นการตามเรื่องที่ค่อนข้างยากซับซ้อนมากๆแต่ใช้เวลาแต่ท้ายที่สุดอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้เงินคืนมานะคะ ในส่วนของของการเงินนะคะมีอะไรที่อยากจะแนะนำอีกนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้นะคะดูคุณค่อนข้างเครียดกับการลงทุนนะคะเหมือนคุณลงทุนไปแล้วเหมือนคุณกำลังกดดันกับตัวเองว่าแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ออกมาเยอะไหมสิ่งที่คุณกำลังรอคอยคือผลกำไร นะคะ ความคุ้มค่าผลประโยชน์กับการที่คุณทุ่มเทลงไปนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตามที่คุณต้องการหมดเลยนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ บางคนทำงานแข่งแข่งกับเวลา หาเงินแข่งกับเวลานะคะ เพราะว่าเหมือนบางคนอยากแต่งงาน อยากหาเงินเป็นค่าสินสอดอะไรเงี้ย มันก็เลยรีบเร่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่คุณทำได้ คุณทำได้ อย่าสำเร็จนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญคือได้จะได้เงินนะนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้เงินจากเสน่หา จากความรักจากคู่ครอง คู่ครองเหมือนมาง้อคุณมาขอคืนดีแล้วพยายามที่จะเปย์คุณในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ดูเอาอกเอาใจคุณในด้านของเรื่องของพวกนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูในด้านของดวงสุขภาพกันนะคะ สุขภาพของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีความวิตกกังวลเนี่ยชัดมากเลยนะคะ เป็นในเรื่องของความวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดจะเกิดขึ้นในร่วงหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบดูดวงหรือมีเซนส์สัมผัสพิเศษนะคะ อาจจะเห็นแนวทางกับสิ่งที่มันจะเกิดแล้วเกิดความกลัววิตกกังวล นะคะ ตรงนี้อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะ อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับสิ่งที่จับต้องได้พิสูจน์ได้ นะคะ ในส่วนของสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังในส่วนของ เบ้าตานะคะ การปวดเบ้าตา แสบตา ตาอักเสบ แล้วก็ ในส่วนของอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ ความหงุดหงิดง่ายนะคะ บางท่านอาจจะอาจจะ ให้ระมัดระวังในส่วนของเป็นในเรื่องของมดลูกนะคะเนาะอาจจะส่วนส่วนใหญ่อะดูจากหน้าไพ่แล้วมาจากผลของความเครียดทั้งนั้นเลยเป็นตัวกระตุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามปล่อยวางตัวเองนะคะเนาะเดี๋ยวสุขภาพของคุณก็จะโอเคมากขึ้นนะคะ เรามาดูในด้านของดวงความรักนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีมีนเป็นยังไงนะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นมากๆนะคะ เป็นคนมีน้ำใจนะคะ เป้าหมายของคุณน่ะ ถ้าคุณมีความรักกับใครสักคนหนึ่ง คุณจะดูแลเขาดีประดุจดั่งคนคนนั้นเป็นคนในครอบครัวของคุณ นะคะ เป็นในเรื่องของการดูแล take care แล้วก็ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อความรักความสัมพันธ์ นะคะ ณ ตอนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อ่า จะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ จะเจอความรักนะคะ หรืออย่างที่บอกชีวิตของคุณจะไปเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ เป็นความรักที่ มันเป็นอะไรที่มันถามว่ามันดีไหม อ้อมมองว่าเหมือนคุณกลัวในความรักครั้งนี้มาก ค่อนข้างจะดูวิตกกังวลนะคะ เพราะว่ามันเหมือน มันไม่ใช่เกิดจากความรักที่โรแมนติก ความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่แบบคุณก็รักเขา เขาก็รักคุณน่ะ มันไม่ใช่ฟีลลิ่งแบบนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นลักษณะของการคบกับใครสักคนหนึ่ง คือเป็นการจำยอมคบกับใครสักคนหนึ่ง เพื่อเป็นในเรื่องของผลประโยชน์หรือความอยู่รอด หรือมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างกันก็ได้ นะคะ หรือว่าระมัดระวัง นะคะ คนโสดตอนนี้คุณดูแบบค่อนข้างจะแบบเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ แต่มีใครบางคนน่ะหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากๆนะคะ อยากได้คุณน่ะ อ่า คิดกับคุณในเรื่องของ สิบแปด บวกไปเลยนะคะ รู้สึกคลั่งไคล้คุณมากๆแต่คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆนะคะมีแฟนหลายคนหรืออาจจะมีคนอชอบเขาเยอะมีคนอยากได้เขาเยอะมากๆคือไม่มีใครที่ วิ่งหนีเขาอะอะดูจากหน้าไพ่นะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่มีฐานะการเงินดีนะคะ มีมียศมีตำแหน่งมีการเงินที่ค่อนข้างดีนะคะมีความเพียบพร้อมนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีลูกติดมาซึ่งอาจจะมาพัวพันกับชาวราศีมีนคนโสดก็ได้ในส่วนนี้นะคะให้เรามาระวังมันยังไม่ใช่ความรักที่โปร่งใสยังไม่ใช่ความรักที่จะให้ความสบายใจกับคุณได้นะคะคือเหมือนตัวเขาอะค่อนข้างมีความชอบพอคุณนะคะชอบแบบเหมือนหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากๆแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะได้รับอันตรายจากบรรดาศัตรูทางความรักทั้งหลายที่ไม่พอใจที่คุณกลายเป็นคนที่ถูกรักกันนะณตอนนี้อยากให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งเล่นโซเชียลเยอะอย่าเพิ่งโลดแล่นอะไรเยอะนะคะให้ระมัดระวังณตรงนี้นะคะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครก็อยู่กับตัวเองก่อนแล้วก็ทุ่มเทไปในเรื่องของการงานจะดีกว่าเพราะว่าอ้อเห็นเป็นความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความรักที่เอาความปวดหัว เอาความเหน็ดเหนื่อยเอาความทุกข์ทรมานมาให้กับคุณน่ะนะคะเขาบอกว่าตอนนี้คุณไม่เหมาะที่จะมีแฟนคุณเหมาะกับการมีเงินนะคะเป็นคนโสดที่มีเงินก่อนนะคะปลอดภัยที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะหรือบางคนนะคะก็ เหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความกลัวในเรื่องของความรักกลัวการมีแฟนกลัวการโดนนอกใจผิดหวังก็เลยเลือกที่จะทำงานทุ่มเทกับการทำงานก็ได้นะคะอ่ามาดูในด้านของความสัมพันธ์สถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะคะสำหรับในความสัมพันธ์นี้นะคะสถานะตรงนี้นะคะคุณน่าจะดีลอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะในลักษณะพลังงานของคนคนนี้ค่อนข้างจะแบบ เป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนดีมากๆนะคะเป็นคนใจดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณหนักแน่นมากๆนะคะ เอ่อเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เหมือนตอนที่พวกคุณคุยกันในครั้งแรกค่อนข้างปูพื้นฐานในการที่จะมีครอบครัวไปด้วยกันเลยนะคะเหมือนจะหยุดที่คนคนนี้แล้วเขาก็จะหยุดที่เรานะคะในขณะที่พวกคุณกำลัง กำลังเริ่มนะคะที่จะมีชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่าจะหยุดที่คนคนนี้แล้วอะแต่มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้า นะคะรักซ้อนหรือว่ามีในเรื่องของความ สัมพันธ์ที่พวกคุณไม่เข้าใจกันเลยนะคะไพ่สองดาบคือทัศนคติไม่ตรงกันเถียงกันทะเลาะกันนะคะอืมเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีความเหนื่อยใจเกิดขึ้นนะณตรงนี้อยากให้คุณใจเย็นนะคะ นะในเรื่องของความรักยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้สิ่งที่คุณควรจะทำมากที่สุดคือทำงานกลับมาอยู่ในหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปคือณณสิ่งกับอ่าหมายถึงว่าพลังงานเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณในใน อ่าฉากต่อไปอะนะคะ มันเหมือนพวกคุณจะทะเลาะกันนะคะกับปัญหาในเรื่องของความหึงหวงความไม่เข้าใจนะคะหรือว่าอยู่ๆก็ไม่อยากคุยกันอะมันเป็นจุดที่แบบ เหมือนเหนื่อยล้านะคะ ในห้วงของความรักความสัมพันธ์นะคะเนาะช่วงนี้สิ่งที่ควรจะควรควรจะทำมากที่สุดคือการดูแลทำหน้าที่ในเรื่องการงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะจะง่ายกว่าการไปควบคุมความรักเพราะว่าอ้อมมองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์เปราะบางมากควรจะอยู่กันอย่างห่างๆแบบห่วงๆนะคะจะดีกว่านะคะเพราะว่าดูจากไพ่แล้วแบบยังไม่ มันยังไม่ work สักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนไม่ได้หอมหวานกันมากนักนะคะอาดูเพิ่มเติมให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เออมันมีในทางเลือกในความสัมพันธ์เกิดขึ้นน่ะตอนนี้คุณอาจจะเลือกที่จะรักตัวเองอะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเคยทุ่มเทให้กับเขามากเกินไป อืมในขณะที่คุณกำลังทุ่มเทให้กับเขาอะเขากลับไปมีตัวเลือกไปอ่อยคนอื่นนะคะไปเปิดโอกาสให้กับคนอื่นมันเป็นจุดที่คุณกลับมาคิดทบทวนว่าคุณควรจะดูแลตัวเองนะคะไพ่บอกว่าอยากให้คุณเก็บตัว นะคะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะอืมปิดกั้นไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกตัวอะไรในเรื่องของความรักมากเพราะไม่งั้นนะคะคุณจะโดนเป็นเป้าหมายนะคะจะมีคนคิดร้ายปรารถนาร้ายอาจจะเป็นในเรื่องของความริษยาที่คุณเป็นคนที่ถูกรักนะคะเพราะฉะนั้นศัตรูทางความรักค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะเขาก็เลยบอกว่าอยากให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวก่อนนะคะแล้วทำงานดูแลตัวเองรักตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเมื่อไหร่ที่ความรักมันดีขึ้นนะคะหรือว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันดีขึ้นเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานขึ้นมาก็ได้นะคะเนาะนะคะอย่าเพิ่งออกตัวแรงนะคะอ่าเก็บตัวเงียบๆก่อนนะคะจะได้ไม่มีอันตรายนะคะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะเนาะในจุดนี้ถามว่าเป็นยังไงโอเคหรือเปล่า นะคะเดิมทีก็ค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นรักกันห่วงใยใส่ใจกันดีมากๆเลยแต่อยู่ๆก็มีในเรื่องของความวิตกกังวลความความเครียดเกิดขึ้น ปัญหาตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเครือญาติมาเกี่ยวข้อง มีญาติพี่น้องที่ไม่เห็นด้วยกับความรักนะคะอืมมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ อ่าเหมือนเขาวิตกกังวลในเรื่องของอนาคต ในชีวิตคู่ของพวกคุณว่าจะมีความมั่นคงไทยในในการเงินได้หรอ อ่ายังดูอะไรที่มันเป็นแบบ ยังไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะคะในแง่ของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ นะคะให้ระมัดระวังจะมีคนมายุแหย่ทำให้พวกคุณทะเลาะกันผิดใจกันนะคะอืมหรือว่าเข้าใจกันผิดก็ได้นะคะดูดูจากความรักแล้วอะนะคะ ควรจะหนักแน่นกันเยอะๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะเนี่ยเนี่ยเป็นไพ่ของการยุแย่ยุแยงตะแคงรั่วกันเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้พวกคุณน่ะนะคะโกรธกันเข้าใจกันผิดอะไรพวกเนี้ยนะคะ เพียงเพราะไปฟัง กับคำตัดสินจากคนอื่นมากเกินไปนะคะไพ่บอกว่าอยากให้หนักแน่นนะคะแล้วก็กลับมาทำงานต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินสร้างรายได้เมื่อได้เงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมามาจอยกันมาเจอกันมามีความสุขร่วมกันแบบเนี้ยนะคะความสัมพันธ์จะเดินได้ง่ายมากกว่าที่จะ ไปแบบพยายามที่จะอุ้มความรักไปด้วยนะคะเนาะเป็นช่วงเวลาที่แบบควรทุ่มเทในเรื่องของการงานให้มากที่สุดนะคะของชาวราศีมีนนะเพราะจุดที่ว่าเห็นขึ้นมานะคะ คือมันเป็นพลังงานของคนที่ไม่จริงใจ นะคะเข้ามาหรือคอยขัดขวางในเรื่องของความรักนะคะ อ่าพักก่อนก็บอกพักก่อนรอให้วิบากกรรมมันคลี่คลายนะคะแล้วพวกคุณก็ค่อยเดินหน้าในเรื่องของความรักกันดีกว่าเนาะนะคะเพราะดูแล้วเหมือนเหมือนมีคนพยายามที่จะโจมตีหรือทำให้พวกคุณทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะนี่คือดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะประจำเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ